สวัสดีครับ อยู่ในช่องอันเกมเมอร์นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox วันนี้จะมาบอกที่ลับนะครับ ที่แรกคือตัวนี้ครับ นี่ครับ เขาจะเปลี่ยนที่ใหม่นะครับ ตอนนี้มันก็ยังมีอีกที่หนึ่งนะครับ นั่นคือตัวนี้ นี่ครับ แล้วก็กดตรงนี้ เดี๋ยวมันปิดให้เองหรอก นี่ครับ เป็นที่ลับ มันสามารถไปปล้นเงินธนาคารก็ได้นะครับ แล้วขึ้นได้เลยตรงนี้นะครับ นี่ครับปล้นธนาคารนะครับ นี่เลยครับ แล้วที่ลับที่ต่อไปเลยนะครับ ตัดเปลี่ยนใจแล้ว เดี๋ยวผมบอก ไอตอนทานข้าวด้วยนะครับ นี่ครับ มันยังมีทางนี้ เข้าทางไหนก็ได้ครับ เข้าได้ทุกบ้านนะครับ ต้องดูด้วยอันไหนมีประตูหรือไม่มีนะครับ ไอตอนที่มีธนาคารนะครับ ที่ต่อไปกันเลย เราจะเรียกไปดู โรงพยาบาล เดี๋ยวพออันนี้จบ เลย ผมจำไม่ค่อยได้ตรงไหนนี้ครับ แต่มันยังมีที่ไกลที่สุดที่หนึ่งนะครับ ไม่ใช่ โรงพยาบาลยังมี2จุดนะครับ เดี๋ยวขอทัดเพื่อนอยู่ รอสักแป๊บนึงนะ ตอนนี้มาอยู่ตรงนี้กันแล้วนะครับ นี่ครับเป็นที่ลับนะครับ ในข้างบนโรงพยาบาลนะครับ ยังมีรูด้วยครับตรงนี้ ลงมาแล้วอีกที่หนึ่งนะครับ ไปกันเลยครับ ท่อนเอ็กซเรย์นะครับ เนี่ยตรงนี้ นี่เพื่อน ท่อนนี้ นี่นะครับ นี่ครับ มันยังมีปุ่มสีฟ้าด้วยครับ ขอปรับ เดี๋ยวผมขอปรับให้ตัวเล็กก่อนนะครับ นี่ครับ ปุ่มสีฟ้าอ่ะ มันยังมีจุดอยู่นะครับตอนนี้ มันหายไปไหนแล้ว เขาอัปเดตให้ไม่มีแล้วแหละครับ ทีนี้ไปที่ต่อไปกันเลยนะครับ เพื่อนเราอยู่ไหน อ๋อ ฉันออกมาแล้ว อือหือ ด้วย แล้วก็ขับรถไปอีกที่นึงครับ เฮ้ยผมไปหาเพื่อนก่อนนะครับ เพื่อนหาย เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ นั่นนะครับเห็นภูเขาไหมครับภูเขาลูก ที่มันมีน้ำตาลด้วยครับตอนนั้นแหละมันจะมีให้ มีขอนให้นะครับ ไปกันเลย ถ้ากดคำว่า จัมก็คือกระโดดนะครับถ้ากดเข้าไปเมื่อไหร่มันจะออกจากอันนั้นทันทีเลยครับ ไปกันเลย แต่มันจะนานหน่อยครับถ้าใช้รถ <laughs> โอ้ย โอ้ย ผิดทาง เดี๋ยวตัดไปตรงนั้นกันเลยนะครับ เห็นกันแล้วนะครับ นี่เราก็ขึ้นอันนี้เลยก็บินได้แล้วนะครับ เขาเปลี่ยนรูปตัวใหม่แล้วครับตอนนี้ มันก็เลยแปลกหน่อยครับ เดี๋ยวเราบินไปอีกที่กันเลยนะครับ เราต้องไปบ้านหลังที่24นะครับ หาบ้านหลังที่24น่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ให้มันอยู่ตรงข้างหลังของบ้าน24นะครับ นั่น มันจะเป็นที่รับเข้าไปเห็นเมืองทั้งเมืองได้เลยนะครับ เดี๋ยวผม เอาไฟฉายด้วยนะครับเพราะมันยังมองไม่เห็นครับมันมืดนะครับ แต่ผมไม่รู้นะว่า เขาเอาออกไปยังนะครับ ใกล้แล้วครับมันจะเป็นซอก รอดนี้หรือเปล่าไม่ใช่ เพื่อนหายไปไหน อ๋อ รู้สึกว่าเหมือนเขาเอาออกไปแล้วนะครับ เขาน่าจะเอาออกไปแล้วครับ โอ้ยเพื่อน ไม่ใช่จะขั้นเกิน เดี๋ยวไปด้วย จบ ขอบคุณมากเลยครับที่มาดูเดี๋ยวยังมีต่อครับ มันหมดแล้วนะครับตอนนี้ มันมีแค่นี้แหละครับ ถ้าผมเจอที่ไหนอีกเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ บ๊ายบาย